พามาดูการขอรับการส่งเสริมการลงทุนของ BOI ค่ะ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ วงเงินเนี่ยไปอยู่ที่ 2.28 แสนล้านบาทเลยทีเดียวอ่ะ
จำนวนทั้งหมดนะคะ 724 โครงการถ้าหากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 100% อยู่ที่ 94% เมื่อเทียบกับ year on year เพราะว่าปี 2566 เนี่ยอยู่ที่ 374 โครงการเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ
ซึ่ง
มูลค่ารวมนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่คุณนิชนันบอกว่า เราไม่ได้เห็นอย่างนี้มาสักพักแล้วนะ
ใช่ค่ะ
228,207 ล้านบาทด้วยกัน
มูลค่าของแต่ละอุตสาหกรรมบ้างที่ขอรับการส่งเสริมเข้ามานะคะ มาดู
ค่ะ
สูงที่สุดเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า 77,194 ล้านบาทค่ะ ก็รวมไปถึงพวกชิปอะไรต่างๆด้วย ยานยนต์และชิ้นส่วนค่ะอยู่ที่ 21,328 ล้านบาท ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ 17,672 ล้านบาทเป็นอันดับที่ 3 นะคะ ส่วนดิจิทัลค่ะ 17,498 ล้านบาท ถัดมาเป็นเกษตรแล้วก็แปรรูปอาหาร 13,278 ล้านบาท การท่องเที่ยวนะคะ อยู่ในลำดับรองท้ายก็ 6,873 ล้านบาท และด้านการแพทย์ก็มีด้วย 2,917 ล้านบาทค่ะ
ถึงเวลา AI เปลี่ยนโลก
人工智能改变世界的时候到了。
It's time for AI to change the world.
ภาษาจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป กรุงเทพธุรกิจ ฐานเศรษฐกิจ Post Today 3 สื่อเศรษฐกิจของ Nation Group เปิดฟีเจอร์ AI ให้ทั่วโลกติดตามความเคลื่อนไหวของไทยได้แบบไม่ต้องผ่านตัวกลาง อ่านและฟังข่าวข้อมูลเจาะลึกทันกระแส พบกับ AI 3 ภาษา ไทย อังกฤษ จีน 1 พฤษภาคมนี้
คุณผู้ชมคะรัฐบาลนี้เนี่ยมีหลายนโยบายนะคะที่จะต้องขับเคลื่อนประเทศไปส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นนโยบายที่มาดูแลพี่น้องประชาชน กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินเนี่ยพอสมควรเราเคยนำเสนอไปว่าอาจจะต้องกู้เยอะนะ 4.4 ล้านกว่าเนี่ยนะคะ แต่การที่จะทำ balance sheet ให้สมดุลได้ก็ต้องมีขาที่เป็นรายได้เข้ามาสู่ประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูค่ะตัวเลขที่เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวเลขความหวังของการลงทุนโดยตรง จากภาคเอกชนนะคะ เพราะว่าเราจะพามาดูการขอรับการส่งเสริมการลงทุนของ BOI ค่ะ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ วงเงินเนี่ยไปอยู่ที่ 2.28 แสนล้านบาทเลยทีเดียวอ่ะ
จำนวนทั้งหมดนะคะ 724 โครงการถ้าหากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 100% อยู่ที่ 94% เมื่อเทียบกับ year on year เพราะว่าปี 2566 เนี่ยอยู่ที่ 374 โครงการเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ
ซึ่ง
มูลค่ารวมนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่คุณนิชนันบอกว่า เราไม่ได้เห็นอย่างนี้มาสักพักแล้วนะ
ใช่ค่ะ
228,207 ล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวงเงินที่เพิ่มขึ้นมานะคะ 31% year on year ค่ะ ในปี 66 ปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ที่ 174,295 ล้านบาทเท่านั้นแต่ว่า ตัวเลขขอรับแต่เงินจะมาจริงหรือเปล่าจะถึงเท่านี้ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าเลขาของ BOI ไปไหน ท่านนายกไปไหนเลขา BOI อยู่ด้วย
ไปด้วย ใช่ค่ะดึงมาแล้วขอส่งเสริมแล้วจะได้มาจริงๆ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเวลาถ้าติดขัดปัญหาอะไรเนี่ยเลขา BOI จะได้แก้ได้ทันที สั่งการว่าตรงนั้นตรงนี้มีปัญหาอะไรจะต้องการทราบข้อมูลตรงไหน
ค่ะ
เตรียมให้แล้วก็ให้นักลงทุนเขาสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นในการลงทุนกับประเทศไทย
ค่ะ ในทีมไทยแลนด์ไม่ต้องรอนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะปัจจัยที่จะทำให้เงินลงทุนนะปัจจัยที่ทำให้เงินลงทุนของปี 67เนี่ยพุ่งขึ้นไปได้ในตัวเลขเมื่อสักครู่นี้สำหรับไตรมาส 1เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างอันดับแรกความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมานะเพิ่มสูงขึ้นนะคะเลือกตั้งเรียบร้อยจะตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วก็มีการประกาศวิสัยทัศน์ต่างๆที่ชัดเจนรัฐบาลมีการเดินหน้าดึงการลงทุนจากบริษัทชั้นนำทั่วโลกอันนี้ปรากฏเห็นชัดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะนายกเซลแมนนะคะแก้ไขปัญหาการค้าการลงทุนอย่างจริงจังและต่อเนื่องค่ะ รัฐเองมีการออกมาตรการส่งเสริมการลงทุนนะคะในหลายๆด้านด้วยกัน แล้วก็การย้ายฐานการผลิตเพื่อลดความเสี่ยงจากปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เห็นชัดๆเลยเพื่อนบ้านเราอันนี้เป็นต้นนะคะเงินลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ค่ะตามเทรนด์ของโลกไม่ว่าจะเป็น EV Semiconductor พลังงานหมุนเวียน Data Center ขนาดใหญ่แล้วก็ AI ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เป็นความเชื่อมั่นนักลงทุนมาลงที่บ้านเรามากขึ้น มูลค่าของแต่ละอุตสาหกรรมบ้างที่ขอรับการส่งเสริมเข้ามานะคะมาดู
ค่ะ
สูงที่สุดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า 77,194 ล้านบาทค่ะ ก็รวมไปถึงพวกชิปอะไรต่างๆด้วยยานยนต์และชิ้นส่วนค่ะอยู่ที่ 21,328 ล้านบาทปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ 17,672 ล้านบาทเป็นอันดับที่ 3 นะคะส่วนดิจิทัลค่ะ 17,498 ล้านบาทถัดมาเป็นเกษตรแล้วก็แปรรูปอาหาร 13,278 ล้านบาทการท่องเที่ยวนะคะอยู่ในลำดับรองท้ายก็ 6,873 ล้านบาทและด้านการแพทย์ก็มีด้วย 2,917 ล้านบาทค่ะ ทีนี้อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนะคะว่ามูลค่าการขอรับการลงทุนไตรมาส 1 ปี 67 279 โครงการนะคะถ้าเป็นเฉพาะใน EEC ขออภัย 279 โครงการนี้อยู่ในเฉพาะ EEC นะคะมูลค่าเนี่ย 81,515 ล้านบาทแล้วจาก 200,000 กว่าเฉพาะ EEC 80,000 กว่า ต่างประเทศประเทศไหนที่สนใจมาลงทุนในประเทศไทยของเราบ้าง
สิงคโปร์เป็นอันดับหนึ่งนะคะอยู่ที่
ค่ะ
539 ล้าน จีน
อืม
34,000 ล้านฮ่องกง 26,000 ล้าน ไต้หวัน 19,000 ล้านแล้วก็รวมถึงออสเตรเลียอีก 1,700 กว่า 1,700 กว่าล้านบาท
ค่ะ
มูลค่ารวมก็ 169,000 กว่าล้านทีนี้ตัวเลขหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วญี่ปุ่นไม่มี
ใช่
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเขามาลงทุนในบ้านเราเขาลงเพิ่มแต่ว่าอันนี้คือเป็นการที่จะ
ก่อแล้ว ลงทุนใหม่
ลงทุนใหม่ ที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ทีนี้แล้วเงินเนี่ยไปที่ภูมิภาคใดกันบ้างนะคะแบ่งกันตามภาคเลยค่ะไปอยู่เยอะที่สุดเนี่ยภาคกลางนะคะ 97,651 ล้านบาทค่ะตะวันออก 95,112 ล้านบาทก็ EEC อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะภาคเหนือไป 17,665 ล้านบาท ถัดลงไปนะคะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ 7,849 ล้านบาทภาคใต้ 7,045 ล้านบาทตรงนี้ถ้าทำแลนบริดจ์สำเร็จในอนาคตภาคใต้น่าจะเพิ่มนะคะภาคตะวันตกค่ะ 2,885 ล้านบาทนะคะ
อันนี้เป็นการแบ่งตามภูมิภาคนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้กรอบในการอนุมัติส่งเสริมการลงทุนใน Q1 ปี 67 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
785 โครงการที่บอกลงไปเนี่ยนะคะเงินลงทุนรวม 250,000 กว่าล้านเพิ่มขึ้น 6% เมื่อเทียบกับ year on year
อืม
อันนี้คือเงินลงทุนแล้วนะ
ค่ะ
คาดว่ามูลค่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้น 600,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
ใช้วัตถุดิบในประเทศ 240,000 ล้านต่อปีนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จ้างงานให้กับคนในประเทศได้อีกประมาณ 50,000 ตำแหน่งด้วยกัน
อืม
เป็นเรื่องที่ดีพอเขามาลงทุนนะคะเขาผลิตสินค้าส่งออกได้ที่จ้างงาน
ค่ะ
นะเพิ่มขึ้นนะคะ
เพิ่มขึ้นด้วยทีนี้การออกบัตรส่งเสริมนะคะ quarter 167ค่ะมีการออกบัตรส่งเสริมการลงทุนไป647โครงการด้วยกันวงเงินลงทุนรวมเนี่ย 256,930 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง 107% เลยนะคะ ทีนี้มากันที่เลขาธิการ BOI ค่ะก็ท่านก็ตามท่านนายกไปในหลายๆที่นะคะคุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์บอกว่าจังหวะเวลานี้มีความสำคัญเป็นโอกาสทองประเทศไทยในการดึงการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ๆเข้ามาเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจไทยในระยะยาวค่ะเราเชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการลงทุนของภูมิภาคด้วยความโดดเด่นโดยเฉพาะด้านของโครงสร้างพื้นฐานความเสถียรของไฟฟ้าอันนี้เนี่ย เป็นจุดแข็งถึงแม้ค่าไฟเราจะแพงกว่าเวียดนามแต่เวียดนามประสบปัญหาเรื่อง
แต่เรามีความมั่นคงมากกว่า
ไฟดับบ่อย
ใช่ใช่ เรามีความพร้อมด้านพลังงานสะอาด supply chain ที่แข็งแกร่งมีคุณภาพของบุคลากรแล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมที่ดี ตรงนี้ตรงตัวสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยหลายคนบอกว่ามาบ้านเราโรงพยาบาลพร้อม
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีทางการแพทย์พร้อมเวลามาเนี่ยคนที่มีครอบครัวเขาไม่ได้มาตัวคนเดียว
อืมใช่
เขาพาลูกพาอะไรมาด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นโรงเรียนนานาชาติ
ด้วย
บ้านเราก็พร้อมเช่นเดียวกัน คุณนฤทธิ์ยังบอกอีกนะคะว่าปัจจัยที่เอื้อสำหรับการเข้ามาทำงานอยู่อาศัยของผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญต่างชาติรวมทั้งมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐในไตรมาสแรกนี้นะคะมีการลงทุนสำคัญเกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่หลายโครงการด้วยกัน
ค่ะ
EV เซมิคอนดักเตอร์ต้นน้ำแล้วก็ Data Center ขนาดใหญ่ที่รายงานกันไปเมื่อ
ก่อนหน้านี้
สัปดาห์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วใช่ มาแล้วเรียบร้อยนี่เป็นความหวังค่ะเพราะว่านี่คือเม็ดเงินที่จะหลั่งไหลมาเติมนะคะขารายรับของเราจะได้ไปปรับ
ค่ะ
balance กันอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความหวังเช่นกันและปีนี้เนี่ยฟื้นตัวได้ดีทีเดียวก็คือการท่องเที่ยวไทยแต่ทำไมฟื้นแล้วยังบอกติดลมอยู่เป็นเพราะว่าเงินมันไม่กระจาย นักท่องเที่ยวมาการใช้เงินอาจจะยัง
กระจุกตัวใช่ไหมกระจุกตัวอยู่ในบางพื้นที่
ใช่ค่ะยังไม่มากเท่าที่ควรนะคะพามาดูกันหน่อย จังหวัดที่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไปมากที่สุดนะคะของปี
ภูเก็ต
66
ดิฉันนึกถึงสุดสัปดาห์ที่แล้วไง
ใช่
คุณทักษิณลงพื้นที่เนี่ยมันคึกคักมากเลยนะ
ไปกับคุณ สุวัฒน์ใช่ไหม คึกคักเลยนะคะ
77 จังหวัดนะคะจำนวน315ล้านคนบวกเพิ่มขึ้นมา 40.34% รายได้ 2.17 ล้านล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 100% เต็ม
อืม
100 นิดๆนะคะ
ค่ะ
ไปกันที่ไหนกันบ้างคุณนิชนัน
พามาดู
ผมมา ต้องไงก็ต้องมากรุงเทพอยู่แล้วต้องมาเมืองหลวงก่อน
กรุงเทพ แล้วก็ติดอันดับเมืองน่าเที่ยวเมืองน่าอยู่เยอะแยะนะคะกรุงเทพนะคะ
ใช่ค่ะกรุงเทพมหานครมีคนมาเยี่ยมเยือนนะคะ 56,200 คน
ค่ะ
สัดส่วนทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยคือคิดเป็น 17% เลย
ค่ะ
แล้วก็ไปไหนคะใกล้ๆนั่งรถไปอีกสัก2ชั่วโมงถนนหนทางดีขึ้นมอเตอร์เวย์
ใช่
ไปชลบุรีหรือว่าพัทยา
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นเนี่ย
นะคะ
23,200 กว่าคนคิดเป็น 7.37% ค่ะ
หรืออาจจะขับไปเที่ยวไหนคะกาญจนบุรี ตรงนี้คนก็ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะตรงนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
ค่ะ
14,400 กว่าคนหรือว่า 4.58% แล้วก็อันดับ 4 คือภูเก็ต 11,300 กว่าคนหรือว่า 3.58% ของ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ
ค่ะจังหวัดเล็กหน่อยนะคะประจวบคีรีขันธ์ค่ะเป็นอันดับที่5 11,100 กว่าคนนะคะคิดเป็น 3.53% ถัดไปก็เป็นเมืองทะเลเหมือนกันเพชรบุรีก็ไม่ไกล
ต้องผ่านเพชรบุรีก่อนประจวบอยู่ละ
ใช่
แต่บางคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าไปประจวบเลยไม่ผ่านเพชรบุรีเนี่ยมันคือไม่แวะ
ค่ะ
ทางผ่านอย่างเดียวนะคะ ที่เชียงใหม่ค่ะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 3.38 10,600 คนพระนครศรีอยุธยา
อืม
3.25% 10,200 คน
ค่ะ
โคราชนะคะ 7,903 คน 7,930 คนค่ะขออภัย 2.52% แล้วก็สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
อีก 7,610 คน
ค่ะ
2.41% นะคะ
ใช่นะคะ
แล้วก็มีอีกนะ
ทีนี้
รายได้
จำนวนไปแบบนั้นแล้วตังไปเยอะด้วยตามจำนวนหรือไม่
ค่ะ
กรุงเทพก็ยังเป็นจังหวัดที่มีการจับจ่ายเยอะที่สุดอยู่นะคะอยู่ที่ 750,000 ล้านบาทค่ะสำหรับปี 66 ที่ผ่านมาคิดเป็นสัดส่วน 34.51% จับจ่ายใช้สอยในกรุงเทพนี่แหละ อันดับ 2 เป็นภูเก็ตถึงแม้เป็นอันดับ 5 ของจำนวนคนไป แต่คนไปเที่ยวภูเก็ตใช้เงินเยอะเป็นอันดับ 2นะคะ
ใช้เงินเยอะใช้เงินเยอะ ก็น้ำแพงอ่ะที่นั่นน่ะ
ค่าครองชีพสูง
<laughs> สูงถ้าหากไปเปรียบเทียบกับที่อื่นเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่อื่นนะคะ
ราคาต่างชาติ ค่ะ
อันดับ 3 คือชลบุรีตรงนี้คนก็ใช้เยอะนะคะประมาณสัก 200,000 กว่าล้านเชียงใหม่ 89,000 กว่าล้านที่สุราษฎร์ธานีมาเป็นอันดับ 5 รองลงมาเป็นกระบี่เป็นเชียงรายเป็นประจวบคีรีขันธ์สงขลานะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายคือเพชรบุรีนะคะอันนี้ก็คือจริงๆก็ขึ้นอยู่กับ ค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่ด้วยแหละ
ใช่
ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นหลายปัจจัยนะคะสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวแล้วก็คือการปรับขึ้นราคาของโรงแรม5ดาว ซึ่งส่วนมากเนี่ย target ก็จะรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ก็ยังมียอดจองกันเต็มอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ที่ต้องพัฒนาก็คือการกระจาย เม็ดเงินการท่องเที่ยวค่ะการท่องเที่ยวเมืองรองที่ต้องมีการกระตุ้นให้เกิดขึ้น